สวัสดีค่ะ
ยายซ่าจับส่องเพิ่น
บ่ไทย3 ปีแล้ว
เอาเด้อเด้อ
เอา สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีทุกคนมาเบิ้งปลาแดกไข่ยายซ่านี่ โอ่งหนึ่ง ไข่ทุกตัวนะครับอันนี้คือคัดสรรไข่ทุกตัว ปลาแดกไข่
ตัวเอฟเอฟเลยบ่
เราจะเอาใส่ถัง เพื่อจะไปส่งนะครับมีคนสั่งเรื่อยๆถึงจะยังไม่เปลี่ยนก็ช่าง เอาเมื่อนี้มาเล่นปลาแดกเมื่อนี้ หอมห่วยๆ เรามีอีก4 องค์ประมาณ800ถึงตันหนึ่ง ที่บ่ไข่แต่ว่าไข่มีอันเดียวเนี่ยกำลังตักอยู่เนี่ย มันเปลี่ยนแผนมันมาเอา ซุ่มบ่ไข่มาอย่างเดียวสั่น โอ้ยเอาซุ่มไข่สั่นดอกโอ้ย ตายแล้ว ยายสาเด้าฝากาฬสินธุ์ลงคลิปแล้วเทียวบอลนี่
บ่
เป็นคนถือกล้องให้
เออ
บัวสั่น
เป็นคนถือกล้องให้แฮมเบาๆ
กูเลยอยากไปเบิ้งกับไปเบิ้งแต่มาบนลงคลิปเมื่อกี้
ลงแต่ว่าบ่ได้ลงไอ้
เพิ่นว่า
ช่อง
เอาน้ำใช้น้ำมันอยู่เอาน้ำมันน้ำมัน
จกหน้ามันออกก่อนน้ำมันอยู่ข้างล่าง รู้จักคำว่าจกไหม
ไม่สมัครเห็นเนาะ
เออจกเข้าไปด้ามมันอยู่ข้างล่างนั่นแหละตอนมันอยู่ข้างบน
เอาหอมไปหน่อย
เริ่มหอมแล้วปลาแดก
เอาไปจี้มาดิบ่
ไว้ทอดนะเจ้า
แม่นบ่
เออล้างดีๆแล้วก็ไปทอด
จักเดือนอีหยังเยอะเฮ็ดต้องกันเยอะ
โคตรแซ่บเลยนะ
เดือนพ่อเดือนโอ้เดือนพ่อเลยเนาะ แต่ข่อยแม่กับ
เริ่มจะหอมแล้ว
ซุ่มทางล่างแล้วยายหอม
ลงทีบแล้วเด้อว่า เห็นบ่น้ำเห็นบ่น้ำมันเริ่มข้างล่างเห็นบ่ ตัวสวยมากเลย ตัวมันแข็งเกเร
เน้นมันจะเป็นแบบว่าไข่กับไข่ทุกตัว ไข่ทุกตัว
แข็งเกเรแล้วใครก็ได้
แม่ค้าขายก๋วยเตี๋ยวด้วย แล้วก็มา โฆษณาปลาร้าด้วยนะ
ขายไปแล้วหลายเติบแล้ว
สู้มาแม่รอบแรกเบิดหรอปะ
หมดแล้ว
โอ้
ปลาแดกไข่กำลัง เดี๋ยวนี้มันกำลังพอดีทอดพอดีปิ้ง
เฮ็ดกินอยู่เมื่อวานนี่
แซ่บอยู่
บ่ได้ซิม
โอ้
ใจสากิน
บ่ได้เอาอันให้เราบ่
มกอย่างดี
บ่ได้แบ่งให้เราบ่
จักแล้ว จุ่มกันอยู่เว้ากันบ่อันนี้ ค่ารับประทานอย่างเดียว เดี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวยายซ่านะครับขนาดมกไม่ย่างดีได้บ่ได้กิน น้ำกันจนฮอดจักมุ่งแหละแต่เช้าเท่าค่ำมันจกปลาแดก อันนี้เนื้อเปื่อยนะครับ เริ่มเปื่อยเริ่มเปื่อย เดี๋ยวพาไปเบิ่งปลาแดกครับจังหน่อย ยายซ่าเพิ่น ให้ยายซ่าเพิ่นโฆษณา
ลูกค้าทากินอยู่
ลูกค้าทากินอยู่ ทางบนครับวัยรุ่น
พาลุงคิวมื้อนี้วันหยุด
เออลืมมาวันจันทร์เนาะ วันจันทร์บ่ได้ไปโรงเรียน
วันพ่อ พ่อแต่ว่าบ่ได้ฉลองมั้งเพราะว่า เกิดสงครามเลย
บางยามัน
เด็กๆเสร็จแล้ว
บริการตัวเอง
นะคะมีคนเดียวต้องบริการตัวเอง
ก๋วยเตี๋ยวเนื้อนะครับเนี่ยก๋วยเตี๋ยวเนื้ออันนี้ก๋วยเตี๋ยวหมูนะครับ อันนี้จะบาท40 บาท
อันนี้40อันนี้30 30
30 40 30
ขายราคาตามพื้นที่
เอา บ่ใช่พักกันบ่นี่
บ่พัก
เดี๋ยวจำได้อยู่ <laughs> เห็นไหมบ่พักกันฉัน เดี๋ยวเอา ไปฟังเฮียเด้อฟังเฮียเด้อ ไม่ขายเข้มมาหีเฮียนี่ <laughs> นะเบิ่งปลาร้าครับปลาร้าไข่ ปรุงอยู่ตรงนี้นะครับกินตรงโน้นไอ้ปลาแดก ไอ้ซ่าจะพามาดูปลาแดกนะครับปลาแดกปลาร้าไข่ทุกตัวอันนี้เป็นปลาร้าไข่นะครับ
ปลาร้าไข่นี่
พอมาคนมาอย่างดี
พอดีทอดปิ้งอันนี้ไข่
ใส่ไข่ใส่ไข่
ไข่ทุกตัว
เอาเบิ่งไข่เนี่ย
นี่ดิไข่ จีพี่ยอมก็แตกแล้วเนาะ
มา
ไข่ของอะไรมันจะไข่ ตัวใดบ่ไข่เขาก็บ่ได้ใส่ให้
ไข่
คัดออก
อันนี้จะเป็นไข่ทุกตัวประมาณ200 กิโลนะครับอยู่นี่
ไปแล้วสองถังแล้ว
เขาจะเอาใส่ไข่
มันมีตัว
เอาล่างเรียบร้อยไอ เอียงก่อนโลจะบาทก็ได้
ตัวใหญ่ อันนี้คือตัวใหญ่นี่เขาผสมผสานกันไป และตัวไผ่ที่โชคดีตัวใหญ่ แต่พยายาม
โลเท่าไหร่
โลละ150
150
ไม่มีน้ำมีแต่ตัว
แบบเหมาแบบยกถังยกถึง
กิโลหนึ่งจะได้ประมาณ25-30 ตัว เนี่ย
ราคาถังราคายกราคาอะไรจังเลย
คันโตซ้ำนี่กะบ่ได้น้อยเด้ ประมาณ6-7 ตัวสิยังสิโล
หมายถึงว่าถ้าเอาแบบเป็นถังราคาถังราคากิโลสนใจก็ทักมาสักได้เนาะสอบถามกันไปได้
ตามเบอร์เลยค่ะ 0925842877 ฟังทันบ่
เดี๋ยวจะมีอะไรเดี๋ยวจะเอาไว้เดี๋ยวจะแปะไว้
เดี๋ยวสิแปะใต้ลิงก์ไว้ใต้คลิปไว้
เดี๋ยว เอา
เอามาเท
อันนี้ก็บ่มีอย่างไรครับที่เทพที่นี่ ฝากอุดหนุนด้วยหนังเค็มแล้วก็ปลาร้าตอนนี้ปลาร้าก็เริ่มไปเยอะแล้ว
ปลาร้า กำลังสิทยอยมาก็สิเต็มไปนี่ละหาองค์
ขายไปเนี่ย โฆษณาไปน้ำครับพอดี
ขายไปน้ำ ในถังในถุงเลย
ปลาเดียกเป็นพอดีว่าเป็นสีเบิร์ด แห้งดี
ปลาร้าไข่นี่เบิดก่อนจะเป็นอยู่ตลอดเพราะว่ามันมีจำกัดเพราะปีนึงปีนึงจะได้บ่เกิน2 องค์
เอาไปมกเอาไปทอดเอาไปจี้เอาไปยังก็ได้โอเคเห็นซุปก้อนก็ได้
เหมาะสำหรับปิ้งทอดเดี๋ยวนี้นะ แต่ถ้า8 เดือนถึง1 ปีเนี่ยก็คือกินดิบได้แล้ว
โอเค
อันนี้บ่เหมาะบ่แนะนำดิบ
ฝากด้วยนะครับบ๊ายบายทุกคน
อ่ะ
เต็มจะเต็มเลย น้ำจิ้มยายซ่าครับ อันนี้เป็นน้ำจิ้ม เลี้ยงนี่แหละเอ้า
ฉลากเก่าเบอร์โทรเก่าแต่ว่า โทรบ่ได้จักเบอร์เพราะว่าโละทิมไปแล้วสติกเกอร์มันเหลือเสียดายก็ได้ติดเอารูปเจ้าของนี่ซื้อ ขวดใหญ่ขวดเล็ก
ราคาเท่าไหร่
อันนี้30อันนี้60ขึ้นย่างละ5 บาทเพราะว่าของมันถูก
ของแพง
คุณภาพเหมือนเดิม
ปลาร้าก็มี
ปลาแดก
น้ำจิ้มก็ยังเหมือนเดิม
ปลาแดกกำลังทยอยมาเพราะว่าเฮ็ดไว้อยู่กาฬสินธุ์
ยายซ่าจะไม่เป็นคนถ่ายนะครับผมจะเป็นคนถ่ายบ่รู้ว่าสิถ่ายอิหยังลงไป เกิดพออิหยังก็ถ่ายเหมือนแบบแต่ก็ถ้าว่างๆก็สิถ่ายยายซ่าให้เบิ่งครับ ก๋วยเตี๋ยว สักถ้วยกี่ก๋วยเตี๋ยว น้ำจิ้มในอย่างครับกิน ของเราเอง ยายซ่าก็มาอยู่ที่ อำเภอสว่างครับบ้านโคกสีไข่บ่ โคกสีไข่ มาขายก๋วยเตี๋ยวเหมือนเดิม
แม่นบอกพิกัดข้าง
<laughs> บอกกันสิเป็นอีหยัง มีไผมานำหาดอก
แล้ว
บ่ นี่เตี๋ยว30 40 50ทะเลต้มยำ เอาต้มยำบ่วะ
เอายังเอายัง
เอาต้มยำต้มยำมันกินโดนนะ
เอาครบเซตเลยบ่
เอาครบเซ็ตด้วย มะนาวก็มีนะครับมะนาวเอาบักนาวบีบบักนาวนี่เด้อ นี่ยังคัก
เอาเซตยังนี่
เอามีเหลืองต้มยำ ผักพิเศษเลยมาเยอะๆผัก ก็บ่เอาตามสูตรน้ำที่บ่เสียบ บักนาวนี่อยู่ในขวดบีบไว้แล้วบ่ ก็จะบ่ เอานั่นแหละซะบ่ลื่นกันมาเด้ดอก มะนาวยายซ่านะครับมะนาวสดเลยนะครับเบิ่ง เราไม่ใช้อันนั้นนะอหย่างก็ต้มสมเทียมบ่ สองก้อนเลยมีเหลืองอ่ะ เส้นหมี่เหลืองนะครับเราต้องล้างน้ำก่อนนะครับไม่งั้นมันจะเป็นแดงขึ้นขันห้องบล้างน้ำจะเป็นยาง
เป็นอย่าง มันเป็นอย่าง
มีเหลืองสองก้อนครับ ตอนนี้ก็เริ่มสวยเริ่มค่ำละลูกค้าก็เริ่มบาง เป็นหมู่บ้านเล็กๆครับ
หมู่บ้านเล็กๆแหละฌาปนกิจศพละ500เนาะ
<laughs> อันนี้ต้มยำนะครับ ตามสูตรบ่
มันก็ตามสูตรเนาะ
บ่ตามสูตรเนาะ เผ็ดจังไปปรุงเอาเนาะเผ็ดบ่เผ็ดกัน
เขาก็
ไม่ใช่ทะเลผมไม่เอาทะเลนะครับเพราะว่าผมเอาหมูกับเนื้อ
ก็เลยแต่สิสั่ง
เดี๋ยวจะสั่ง
ลูกค้าเขาบ่ได้เอาทะเลเสมอไป
ต้มยำ เรียบร้อยปะ
ยัง
เอาเดี๋ยวอย่าง ผักปะ
กระเทียมเจียว
เทียมเจียว ได้ใช้น้ำปลาป่ะเนี่ยกระเทียมเจียว
ใส่นิดนึง
บ่เป็นไงซีมึงอยู่บ่ใครก็เก่าอยู่บ่ ผัก รับประทานได้เรา มืดมืดจังหน่อยต้องมาหมองแกงๆจังหน่อย อัศจรรย์เฮา ต้มยำยายซ่านะครับ เน้นๆเสียนอเนื้อมาโชว์เนี่ย ลุยบัดดิ พริกจีเล็กน้อย นะครับ มาลุยก๋วยเตี๋ยวยายซ่าอีกเหมือนเดิมครับ พริกจี โอ้ มาสองก่อน ถ่ายรูปไปปะน่าจะถ่ายแล้ว ซีมน้ำก่อน เปรี้ยวสะใจใช่ปะ
มะนาวแท้นะเป็นมะนาวปลอม
บะหมี่สองก้อน ทางใดละ พริกจี
โทรศัพท์กูเสีย
ดิ ลืมตัวถึงค่ะ เสียค่าอันนี้เด้อ ค่าโฆษณานี่คือยังดาราเขาเห็นบ่ ไปแจกพร้อม เอาไปแจกมาชู้พร้อม อันนี้อันเก่าบ่
เด็กเก่า2 ปีแล้ว
อันนี้เป็นอันเก่าครับ
2ปีตัวยังงามอยู่เลย
เพิ่นเอามาใช้สู้เพิ่นว่า
เออ
อันนี้ที่เป็นแล้วแต่ว่าหมดไปแล้วเหลือแต่อันใหม่ครับอันใหม่ถ้าจะเปลี่ยนแต่ก็สั่งได้คือเก่า
หลังปีใหม่
มีไข่และไม่ไข่
หลังปีใหม่เจอกัน
โอ้ยน่าเสียดอก ในสายมันกับนี่นะครับขายก๋วยเตี๋ยวอยู่นี่ละ เลาะเนี่ยบ่เลาะเนี่ยบ่
บ่ค่อยเลาะ2 อาทิตย์เลาะเที่ยนึงนี่ล่ะ
เลาะเอาไง
เลาะใช้ก็เลาะลงมือนี่สิไปใส่
ตลาดเตลิดน้ำมันเดี๋ยวติ
ก็สิไปใส่เนาะ มันบ่มีหม่องท่องเที่ยวเออมีแต่เครื่องบิน เครื่องบินก็ไปดูล่ะ กล้องห้วยไร่ครับ
ไปอยู่บ่ ไปมันเขาอยู่เตี๋ย อันกล้องหัวเลย
โอ้ย งานแล้วจังรู้
อยู่แถวๆบ้านในกล่องครับจักกิโล
โอ้ยอยู่ใกล้
20หอดบ่
นิดนิดอยู่ดอก
ประมาณ20เขาเบิดบัตรหรอบ่วะ ปล่อยแล้วว่า
โอ้ยขาย มีใบของมันบ่ ขายแต่เดี๋ยวนี้
อยู่จังไหน แล้วเขาเบิดแล้วบ่ ยายซ่าเพิ่นเกษียณละ บ่ถ่ายคลิปละ ผมมีแนวไทยเสร็จ ยึดคล้องครับ ยึดคล้องช่องยายซ่าไปเลย แต่ว่ากับมือ ติดเราจะมาอยู่ดอก ก็ผู้ใดทำหา แต่ว่าซื้อช่องบ่เปลี่ยนเอาไว้งั้นแหละ คลิปก็บ่ลบออกเอาไว้งั้นเลย
จักบ่มีหม่องไปเนาะก็เลยบ่อยากถ่ายลง
เดี๋ยวไปถ่ายวินดาให้ยายซ่าไปก่อนวินโดว์
วันโทรมาหายายตัว
มาฟังเลยนะ
บ่ขอความมาซื่อ ถ้าอยากก็เลยโทรกลับ
ไปแล้วฝากของค้าด้วยนะครับ ฝากของค้าให้ทราบด้วย ปลาร้าด้วย ไปแล้ว